ครับ เรามาเที่ยววัดสวนหินครับผม วัดสวนหินผานางคอย พาไปเบิ่งพญานาค ผานางคอย บรรยากาศ อากาศเงียบสงบดี เป็นพญานาคใหญ่นะครับ
ว้าว ว้าว
<laughs> โอ้ บ่ได้ถือเงินลงมานำยาย
โอ้ย ขอเบอร์ ขอโชคขอลาภ
คนหลายบ่เดี๋ยวนี้
ฮะ
คนหลายอยู่บ่
มาเรื่อยๆ
บ่ สแกนได้บ่นี่
บ่ได้
โอ้ย
ผู้สแกนบ่มา
บ่ คือบ่เฮ็ดคิวอาร์โค้ดแบบนี้ ไปสแกน
มันบ่ค่อยสิอันนี้ถนัดปานใด
พญานาค วัดสวนหิน ผานางคอยนะครับ วัดสวนหินผานางคอย พญานาค พญานาคเก้าเศียร ข้างล่างนี่เป็นแม่น้ำโขง แม่น้ำโขง พญานาค เป็นพญานาคครับ บรรยากาศสวยงามครับ นี่คือผานางคอยนะครับ วัดสวนหินผานางคอย มีพญานาค ตอนอย่างออกมือนะครับ หลอดทองพญานาคครับ อะไรเป็นแม่น้ำโขง เที่ยวผานางคอย ผานางคอยครับ ข้างล่างสูงสูง ฝ่ามือพญานาคครับ หลวงพ่อพระใหญ่ อากาศลมเย็น กราบพระขอพรครับ